สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมเบนเนวสตีนะนนก็วันนี้ก็จะมาอยู่ในเกมมีโตลระไหนครับนนไม่รู้ว่าชื่อเกมแปลว่าอะไรเหมือนกันแต่ตอนนี้ผมก็เล่นมาด่านนึงงว่าเราโดนจับมาครับพวกเราทั้งหมดครัสเตอร์ ไม่ฉันเป็นคนปกติดูสองข้างของฉันสิสองข้างของฉันิงเกอร์เงียบปากไปอือมผมเกียนไหมมันแปลว่าอะไรวขาพูดซะยาวเลยผมก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแปลได้คร่าวๆนะ จำมันง้างปากจะพึ่งูุ้มกรมีสามร้อยเอ๊มันเอะดูไอ้ตะเกียบนิ้วหูวิ่งนะคบยิง simple question ฉันจะถามนะครับแมิชชั่นของการเดิน

ไม่รู้ครับถ้าเกิดผมแปรผิดก็ไปแปรกันเอาเองนะครับเพราะผมก็ไม่เก่งในเรื่องมันก็ได้จะประมาณนี้แหละครับไม่ต่อยโหวิ่งโหวิ้งเลยไห้มึงยิงปืนวิ่งเลยเนี่ยแทงนายถือมีดไปนะ So uh here with the Spartan uh, order? Red Line. Time from the red line? Uh, our superiors are not Real on the, the best of terms, huh? But I say fuck da. that. Oh, fuck da. that. Dad. The grunts stick together, huh? Yeah, <laughs> I see you. Remotely controlled block. One thing's for sure. Our only chance of getting out of this alive, work together. <laughs> <laughs> right. Right what did they say about the garbage shoot okay let's get our asses out of this place then we'll go our the place huh I have on

Sweet mother, of god, I heard rumors of a concentration camp here. To see my like, in the wall. There's a time for Okay, yes. I lead, you follow. keep it no, but... quiet, don't guess everyone. Okay. Let's move! It. Stay out of the light and stick to the shadows. They are your best friend. เดินตามเงาไปเป็นลักเพื่อนที่ดีสุดประมาณนี้โอเคเท่ท่่ขี้ต h ตา looks like we cleared it t s see t a r e ah l l a t u u c didn't even b r i g h t we can't go through here that we know okay where do we go now

อนิ่งๆบุกขึ้นเลยนะฮะมาเนี่ยมันมองไม่เห็นหรอกกูเห็นมันมองหน้ามาทางกูเลยเนี่ยฮะ อ๋อมันเป็นพวกนักโทษนะครับมันไม่ได้เป็นพวกพวกคุมขังนะอ๋อพวกนี้จะโดนมาฆ่าตายครับถึงร้องอก็โดนฆ่ายอยู่ดีเออแยกกันมาคนละทางแล้วก็เริ่มงานได้ร <c oughs> ออ่ะอยู่ใช่ไหม

มันมองอย่นงกับซอมบี้เลย <S <S เราก็ต้องไปฝั่งโน้นแต่ไหมครับไปแปลกันเราเองนะครับผมไม่ค่อยเก่งเรื่องภาษาแล้วเท่าไหร่ มามุงใต้กูเดแล้วลาเ่ัร่ทำพาดมันจะปล่อยไสทีตรงมานะครับเมื่อกี้ผมกดผิดไปกดตัวดีกรรมเลยโทษโทษทำไมเอา ตัว V นะครับแกล้วก็ตัว E นะครับเราต้องฆ่าแบบปิดปากไม่ให้มันพูดครับเมื่อกี้มึงไม่ปิดปากกดนีด่ <c oughs> อันนี้ก็ปิดปากด้วย <c oughs> ไม่เห็นจะปิดเลยแทงเอาแทางเอา <c oughs> นี่มันเป็นเหมือนการเปลี่ยนแปลงของ โลกนะครับจนทำให้เกิดอะไรต่างๆมากมายเกิดการแข่งแย่งอะไรกันบ้างเหตุเรื่องแสงอะไรประมาณนี้ครับใครที่เก่งก็แใป้หน่อยไม่เก่ง Then you have no further business here. Talk to the parents with you. Yes, Herr Oberstaffur. Bye, Vadish. Oh. Keep going. I'm going to eat meat because I'm going to meat. ปักปักหัวเอาเแปลงว่าตรงนี้มีใครนอกแถวผมไปเก็บของกันนะครับ เห็นกูอร่มึงแกงโง่เลยเอาเพื่อนอ๋อคนที่ยิงก็น่าจะเป็นเพื่อนเราจัสตากิ้งมันเพิ่งจะเริ่มต้นดูดีเลยนะ alright ไปเลยพวก,มกไ,วไม่ก็น่าปิดปิดปิดเพ่ออะไรเราต้องการความเงียบวันดาวสอส หมายถึงร่วงไปหนึ่งวันวันนั้นนะเฮ้ยเราเก็บปืนมันได้ด้วยดีวะสุดมากตายแบบนี้เฮ้ยเราต้องใช้ปืนเงียบดิลงไปอีกหนึ่งโ <c oughs> อเคแล้ว เหตชฉอดกดมีดผิดตีมันเล็งไม่ได้อะอ๋อมันจะเล็งตามปืนเราเฮ้ยเอาวิาว่งวิงว่งวิง่งวิ่งรู้จักว่าคนเล็กหนักเรียนโตยิงยิงนี่โอ้โหงายแล้ว มีลูกกระสุน15น้่นเนี่ยนั่น,น,นมีดอู๋อยากเล่นต่อดับอ๋อมีดับไปมีดดับไป ก็ขอบคุณทุกวิวทุกไลค์ทุกซับสไครต์ด้วยนะครับขอบคุณครับบายพบกันหน่อยพรุ่หนล้วกันะครับ